เช็คดวงของคนเกิด สิบสอง ปีนักษัตร เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ แม่หมอเสน่ห์พามูพยากรณ์ ใครที่มาเจอกันแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ และหากคิดว่าใช่พลังงานของคุณ ฟังให้จบ ชอบค่อยแชร์ก็ได้ค่ะ ในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะ มะแมนะคะ หรือว่าปีแพะนั่นเองนะ ใครที่มีใครที่เกิดปี มะแมบ้างนะคะ แชร์เก็บไว้เผื่อการคลิปหายนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน ในปีนี้แม่หมอเชื่อว่าคุณก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะนะคะ ทุกข์มาเยอะ เจ็บมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ มีทั้งเรื่องดีและก็ไม่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ แต่คุณก็เก่งมากๆที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ด้วยตัวของคุณและความสามารถของคุณ จะข้ามปีแล้วนะคะ เราไปดูกันว่าปีหน้าปีหกเจ็ดนี้นะคะ สิ่งดี อย่างที่มันจะมีอย่างเรื่องดีๆใดอย่างที่คุณหวังไหมนะคะ เข้ามาให้คุณได้ลุ้นได้รอกันหรือเปล่านะคะ ก่อนไปฟังคำทำนาย ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรของคนที่เกิดปีมะ มะแมนะคะ หรือคนหรือของผู้คนที่ผ่านมาเจอคลิปทุกคนนะคะ เปิดทิศทางในการอ่านไพ่ในครั้งนี้ให้มีความแม่นยำถูกต้องด้วย สาธุนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งนะคะ วาสนาของคนเกิดปีมะแมในปี หกเจ็ด นี้ค่ะ ในตำแหน่งวาสนาของคนเกิดปีมะแมนะคะ มันยังมีความผันผวนแปรปรวนนะคะ บางครั้งก็งาน งานประจำเนี่ยมันไม่เหมาะกับคุณอยู่แล้วนะคะ คุณเหมาะกับงานที่จะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วเหมือนลมอะค่ะ งานที่ต้องใช้เส้นทางหรือว่าการติดต่อประสานงาน งานที่เกี่ยวข้องกับคุณ ก็คืองานต้อง มันมันยังต้องเดินทางอยู่ตลอดนะคะ มีการเดินทางขึ้นเหนือลงใต้อะไรตลอดนะคะ และการเงินก็จะ แล้วค่อย ฟังต่อไปในการเงินนะคะ คนวันนี้นะ คนค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนหน่อยหนึ่งนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนไม่แน่ไม่นอนนะคะ ขี้หงุดหงิดบางครั้งก็เอาใจยากไปซะหน่อยนะ ดวงชะตาวาสนาของคุณก็คือยังไม่นิ่งนะคะ ในปี หกเจ็ด นี้ มาดูในตำแหน่งต่อไป ในตำแหน่งด้านทรัพย์สินเงินทองนะ คุณมีพื้นฐานการเงินที่ดีนะ จริงๆแล้วก็มาตั้งแต่เด็กมีมรดกตกทอดหรือว่าฐานะทางบ้านนะสุขสบาย ซึ่งในปีนี้ก็จะมีเงินทองใช้จ่ายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่คอยสนับสนุนเกื้อกูลนะคะและคุณก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน ใจบุญสุนทานมากใครมาขอความช่วยเหลืออะไรก็ให้เขาหมดนะคะซึ่งมันจะส่งผลให้บั้นปลายในฐานะการเงินของคุณนะมีความมั่นคงสุขสบายนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ หลักฐานบ้านช่องของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงด้วยในปีหน้านี้นะคะเริ่มมีความมั่นคงที่ที่เรามองเห็นได้นะคะ มั่นคงมากแล้วก็มีทรัพย์สินมากด้วยนะคะยิ่งถ้าใครปฏิบัติดีอยู่แล้วนะ จะยิ่งส่งผลให้เป็นผู้ใหญ่ที่ร่ำรวยผู้ใหญ่ที่ร่ำซำนะคะเป็นความมั่นคงของนักธุรกิจใหญ่หรือข้าราชการระดับสูงอะไรอย่างนั้นเลยนะคะเป็นคนมีความมั่นคงไม่มีหนี้สินมีกินมีใช้ตลอดนะคะเออ ตำแหน่งหลักฐานบ้านช่องถือว่าดีมากนะคะญาติมิตรพี่น้องก็ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยในใน บริวารของคุณหรือว่าญาติพี่น้องของคุณนะคะ ในตำแหน่งบุตรหลานบริวารก็ยังไม่เป็นโลเป็นพายสักเท่าไหร่นะคะเหมือนเขาถูกเลี้ยงมา ให้อยู่กินสบายนะคะไม่ต้องลำบากอะไรเงี้ยนะเขาก็เล่นกินดื่มเที่ยวตามประสาเด็กนะคะ หรืออีก อีกในหนึ่งก็สำหรับครอบครัวคนที่นึกอยากจะมีคิดว่าคิดอยากจะมีเด็กนะคะก็จะมีเด็กเข้ามา มาเกิดนะคะมาเกิดกับคุณนะคะ หากใครที่ทำมีลูกยากอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีมีเด็กเข้ามา ให้ และอีกอย่างหนึ่งมองว่าให้ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานหรือว่าบริวารใกล้ตัวคุณนะคะรอบตัวคุณด้วยนะคะในช่วงปีใหม่นี้นะ ในด้านศัตรูอุปสรรคนะขึ้นกามเทพนะคะกามเทพนี่ก็หมายถึง บางทีก็มันเป็นการขัดแย้งกันภายในครอบครัวหรือเปล่าคะบางคนอยากมีอยากมีน้องอะไรนะอยากมีเด็กนะแต่คู่ของคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะประมาณนั้นนะเท่าที่มองเห็นนะคะคู่ของคุณอาจจะยังไม่พร้อมแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะระวัง การ มองว่าคุณมีปัญหาเรื่องความรักหรือว่าเรื่องมือที่สามเข้ามา ถ้าใครมีปัญหาอยู่นะ มันนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยว่าคุณเจอที่เขาเล่นมนต์ดำไสยศาสตร์อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ โรคภัยพิบัติสำหรับบางคนนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการทำแท้งนะคะมันมีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะเจอแบบนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็เกี่ยวกับ อุบัติเหตุแล้วก็ผ่าตัด ให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากๆนะคะหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทนะ ของมึนเมาอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ หลีกเลี่ยงเลยนะเตือนนะคะเตือน ความสุขความสมหวังเนี่ยนะคะ ถ้าคุณลดความใจร้อนวู่วามนะคะ เหมือนพระแม่อุมาน่ะแรงนะคะ เป็นคนแรงมากคุณ บางครั้งความเก่งของเราใช้ในถูกที่ถูกทางมันก็จะดีไปนะคะ แต่ถ้าว่ามันไม่ถูกทางมันก็จะทำสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเราเองก็ได้นะ ด้านการงานนะคะ และ
อ่า
ระวังที่การงานระวังเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งของมึนเมาหรืองานเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระมัดระวังไว้เนาะ แต่ถ้าว่างานกลางคืนเหล่านี้นะคะ มันจะสร้างลาภยศชื่อเสียงให้คุณนะ สร้างเงินสร้างทองให้คุณไม่ไม่มากก็น้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นสิ่งผิดที่ผิดทำนองคลองธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำเป็นให้ให้เป็นเงินร้อนนะคะ มันก็จะมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวเข้ามานะคะ ฉะนั้นให้คุณอยู่ในศีลในธรรมนะคะ หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติภาวนาให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ เพราะดูแล้วว่าช่วงนี้ชีวิตครอบครัวของคุณนะ เท่าที่เปิดไพ่นะคะ มันจะมีความวุ่นวาย หรือว่าคุณจะได้มีเกณฑ์เข้าไปดูแลคนป่วยภายในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคู่ของคุณหรือว่าบริวารในครอบครัวอะไรล่ะค่ะ มีใครที่เจ็บป่วยอยู่ คุณต้องเข้าไป มันมีเรื่องวุ่นวายใจเข้ามาให้คุณแก้ไขตลอดนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ มันจะ ส่งผลให้ชีวิตครอบครัวเราอ่ะ มันมีแต่ความเดือดร้อนนะคะ สิ่งเดียวที่แก้ได้ก็คือปฏิบัติสวดมนต์นะคะ ไปทำบุญก่อนวัน ปีใหม่เนี่ยค่ะ ที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะคะ สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ ทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญนะคะ ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ นะคะ ถวายสังฆทานหรือตามกำลังศรัทธาเรานะคะ ที่มันมีอยู่นะ ก็จะช่วยแบ่งเบา เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้มันจากหนักให้กลายเป็นเบาได้นะคะ กงล้อชะตาชีวิตของเรามันก็อย่างนี้แหละค่ะ หมุนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเวลาขึ้นก็อย่าหลง เวลาลงก็อย่าท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิป หรือว่าคนเกิดปีมะแมทุกคนผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ ด้วยความในการใช้มีสติอย่างมากๆในการแก้ไขปัญหา ที่มันเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะ มันต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าจะหนักจะเบามันก็แล้วแต่บุญกรรม หรือว่าผลบุญที่เราทำมาค่ะ